วันเดียว ก็ใส่ร้ายว่าผมข่มขืนคุณ สุดท้ายให้ฉันหมดตัว ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่การหลอกแต่งงานแล้วคืออะไร ใส่ร้ายอะไร หลอกแต่งงานอะไร เฉินฝานฉันบอกนายเลยนะ พูดอะไรต้องมีหลักฐาน ระวังฉันฟ้องหมิ่นประมาท หรือว่า หรือว่าเธอจะใช้ไม่ได้ เป็นหลักฐานเหรอ เธอเป็นหลักฐานอะไรได้ อย่างมากก็แค่ ฉันท้องก่อนแต่ง หรือฉันปิดบังเรื่องแต่งงาน เรื่องก่อนแต่งงาน เฉินฝาน ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ก็แค่อยากจะพิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์ใช่ไหม ฉันบอกเลยนะ ถ้าวันนี้คุณเอาหลักฐานที่เป็นรูปธรรมออกมาไม่ได้ คุกหน้าคุณได้เข้าแน่ ดูเหมือนว่า พวกแกคิดจะเล่นงานฉันให้ได้ ใช่แล้ว พวกเราจะเล่นงานแกให้ได้ แล้วแกจะทำอะไรได้ล่ะ ยังไงแกก็พิสูจน์ไม่ได้อยู่ดี ว่าตัวเองบริสุทธิ์ เจียงถิงถิง ใครบอกนาย ว่าฉันไม่มีหลักฐานอื่น อะไรนะ นายยังมีหลักฐานอีกเหรอ โกหกหน้า นายจะมีได้ยังไง นั่นสิ เขาจะมีหลักฐานอะไรได้ ก็เอาออกมาตั้งนานแล้ว จะให้รอถึงตอนนี้ทำไม พูดถูก แกข่มขืนลูกสาวฉัน มันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้ว จะเอาหลักฐานอะไรอีก พวกแกทั้งกลุ่ม มันก็พวกเดียวกันทั้งนั้น ในเมื่อเป็นแบบนี้ ฉันจะให้พวกแกได้ลิ้มรส การกระทำที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง เฉินฝาน นายจะทำอะไร เจียงถิงถิง ฉันเคยบอกเธอไปแล้ว ว่าฉันแพ้แอลกอฮอล์ ถ้าดื่มเหล้าก็จะไม่รู้สึกตัว จะทำอะไร กับคุณไม่ได้เลย แต่พวกคุณไม่เชื่อ แถมยังบอกว่า คุณถูกผมทำร้ายจน ไข่ตกผิดปกติ เป็นเพราะคุณกับฉินห้าว จงใจวางแผนใส่ร้ายผม ผมถึงได้พาเด็กๆของพวกคุณมา เป็นพยาน แต่พวกคุณกลับปฏิเสธ มาถึงตอนนี้ ผมคงต้องเอาหลักฐานสุดท้ายออกมา ถิงถิง เขาไม่มีทาง มีหลักฐานอะไรจริงๆหรอก เป็นไปไม่ได้หรอก เขาแค่หลอกพวกเราเท่านั้นแหละ อยากจะดูว่าพวกเรามีพิรุธ เฉินฝาน นายหุบปากไปเลย ในเมื่อบอกว่ามีหลักฐาน ก็เอาออกมาสิ เจียงถิงถิง ฉันให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้าย แค่เธอยอมรับตอนนี้ว่า เรื่องทั้งหมดนี้เป็น แผนที่เธอร่วมมือกับฉินห้าวใส่ร้ายฉัน บางทีอาจจะขอให้ได้รับการปฏิบัติอย่างผ่อนปรนหน่อย เซียงเจ๋อ สิ่งที่รอแกอยู่ มีแต่คุกเท่านั้น เฉินฝาน ฉันไม่ใช่คนขี้ขลาด อยากให้ฉันติดคุก ก็เอาหลักฐานที่ว่ามาสิ เอาหลักฐานมาสิ ในเมื่ออยากเห็น ฉันจะจัดให้ เธอไม่รู้สินะ ว่าเรือนหอของเรา ฉันแอบติดกล้องวงจรปิดขนาดเล็กไว้ เธอไม่รู้สินะ ว่าเรือนหอของเรา ผมแอบติดกล้องวงจรปิดขนาดเล็กไว้ อะไรนะ เป็นไปได้ยังไง ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย ติดกล้องในห้องหอ เพราะว่า ผมยังไม่ได้บอกคุณ ก็โดนคุณใส่ร้ายซะแล้ว ฟังดูมันก็ประชดประชันนะ ตอนแรกติดกล้องวงจรปิดนี่ ก็เพื่อความปลอดภัยของเธอ ตอนนี้ มันกลับกลายเป็นหลักฐานเดียวที่พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉัน จบสิ้นแล้ว ถิงถิง หนีเร็ว ถ้าโดนจับได้สวยแน่ หนี ที่นี่คือศาล พวกแกคิดว่าจะหนีไปไหนได้ เป็นไปไม่ได้ ในห้องจะมีกล้องวงจรปิดได้ยังไง ของปลอมทั้งหมดมันของปลอม ใช่ คุณมีกล้องวงจรปิด ทำไมคุณไม่เอาออกมาตั้งนานแล้ว กลับเอาออกมาตอนนี้ มันไม่ปกติเลย ถ้าฉันเอาออกมาเร็วกว่านี้ ก็คงได้เห็น พวกแกมันน่ารังเกียจสิ้นดี ชาติที่แล้ว ตอนที่ฉันยังอยู่ในสถานกักกัน ฉันบอกเจียงถิงถิงไปแล้ว ว่าในห้องฉันมีกล้องวงจรปิด ฉันคิดอย่างซื่อๆ ว่ามันจะช่วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ฉันได้ แต่ใครจะรู้ เจียงถิงถิงถึงกับทำลายกล้องวงจรปิดโดยตรง จนเป็นเหตุให้ฉันไม่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้เลย ในชาตินี้ ฉันจะต้องเปลี่ยนผลลัพธ์ให้ได้ จำเลย ปัวเซิง จำเลย ท่านผู้พิพากษา ในแฟลชไดรฟ์นี้ มีภาพจากกล้องวงจรปิด ทั้งหมดในวันแต่งงานของผม ผมได้ล่วงละเมิดเจียงถิงถิง หรือไม่ให้ทุกคนตัดสินเอาเองเถอะครับ ตอนนี้ คุณยังมีอะไรจะพูดอีกไหม ตั้งแต่ต้นจนจบวิดีโอนี้ มีแต่เฉินฝาน คนเดียวเท่านั้น หรือว่าเฉินฝานถูกใส่ร้ายจริงๆ หรือว่าอย่างที่ อย่างที่เฉินฝานบอก ถิงถิงโกหกพวกเราจริงๆ ด้วย เจียงถิงถิง วิดีโอนี้ เธอจะอธิบายยังไง อธิบาย แค่จากวิดีโอวงจรปิด จะพิสูจน์ได้ เขาไม่ได้ทำร้ายฉันใช่ไหม ใช่ วิดีโอวงจรปิดนี้ ตั้งแต่ต้นจนจบ มีแค่คุณเฉินฝานคนเดียว มันพิสูจน์อะไรได้ มันแสดงให้เห็นว่า เสี่ยวฝานเขาไม่ได้ข่มเหงเจียงถิงถิง พวกแกเองเหรอ ที่คอยหลอกลวงทุกคน ไอ้แกหุบปากไปเลย ถ้าพูดไม่เป็นก็อย่าพูด ชินห้าวแกอยากตายหรือไง ทำไม อยากมีเรื่องเหรอ ที่นี่คือศาล เข้ามาเลย เฉินฝาน แก ถ้าวันนี้แก กล้าแตะต้องเฮียเฮ้าแม้แต่นิดเดียว ฉันจะฟ้องแกข้อหาทำร้ายร่างกาย แถมด้วยเรื่องที่แก ข้อหาทำร้ายฉัน มันไม่ใช่แค่ติดคุก ง่ายๆหรอกนะ เจียงถิงถิง หลักฐานมันคาต้าอยู่ เธอยังจะใส่ร้ายเสี่ยวฝานอีกเหรอ ไม่อายบ้างเลยหรือไง หลักฐาน หลักฐานอะไร วิดีโอวงจรปิดนี้ อย่างมากก็แค่พิสูจน์ได้ว่า เขาไม่ได้ทำร้ายฉันซ้ำสอง พิสูจน์ไม่ได้เด็ดขาดว่า เขาไม่เคยทำร้ายฉัน เจียงถิงถิง จากกล้องวงจรปิด เห็นได้ชัดเจนว่า หลังจากที่เฉินฝานกลับเข้าห้องไป ก็มีแค่เขาคนเดียว ในช่วงเวลานั้น คุณไม่ได้กลับมาเลย แล้วคุณบอกผมสิว่า ในสถานการณ์แบบนี้ เขาข่มขืนคุณยังไง แล้วคุณรู้ได้ยังไง ห้องนี้ มันไม่มีมุมอับ ใช่ เฉินฝานต้อง อยู่ในมุมอับกล้อง ถึงข่มขืนถิงถิง พวกคุณบอกว่าผมอยู่ในมุมอับกล้อง ทำร้าย และข่มเหงเจียงถิงถิง ผมถามหน่อย จากมุมกล้อง ช่วงเวลานี้มันต้องมีช่วงเวลาที่ลงมือแล้วในภาพนี้ล่ะทำไมไม่มีล่ะใครจะไปรู้ล่ะว่ามีคลิป เธอตัดต่อหรือเปล่า นั่นสิ แถม คืนวันแต่งงาน บ้านเธอดันไฟดับ ใครจะรู้ว่าเธอจะ ตอนที่ไฟดับ ได้ทำร้ายถิงถิง พวกแกจะโกหกหน้าด้านๆเลยเหรอโกหกอะไร พวกเราพูดความจริงทั้งนั้น ทำไมจับได้ว่าโกหกแล้ว รีบร้อนไปแล้วนะโกหกอะไร เห็นเห็นอยู่ว่าพวกคุณโกหก ท่านหัวหน้าศาลสิ่งที่เสี่ยวฝานพูดเป็นเรื่องจริงทั้งหมดโปรด ช่วยพวกเราด้วยนะคะครับ ไม่ต้องห่วง เราจะไม่ใส่ร้ายคนดี อย่างนั้นเสี่ยวฝานก็ไม่เป็นอะไรแล้วสิ ไม่ต้องติดคุกแล้วขอโทษด้วยคำพูดของเจียงถิงถิงก็มีเหตุผลอยู่บ้างวิดีโอนี้ ไม่ได้พิสูจน์ว่าเฉินฝานบริสุทธิ์เฉินฝานคุณมีหลักฐานใหม่ไหม เสี่ยวฝานยังมีหลักฐานอะไรอีกไหมรีบเอาออกมาเลย เสี่ยวฝาน ถ้าเธอเอาหลักฐานออกมาไม่ได้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองชีวิตเธอจบเหแน่ ในห้องของฉันมีมุมอับกล้องวงจรปิดอยู่จริงถ้าไม่มีภาพจากมุมอับ เกรงว่าวันนี้ข้าคงพิสูจน์ความบริสุทธิ์ยากหรือว่าเกิดใหม่ทั้งทีก็ยังหนีชะตากรรมชาติก่อนไม่พ้นเสี่ยวฝาน เจ้า พ่อ แม่ พ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงนะผมจะหาหลักฐานมาให้ได้ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผม พิสูจน์ จะเอาอะไรมาพิสูจน์ พอได้แล้วเฉินฝานยอมรับสารภาพซะดีๆเฉินฝานถ้าไม่มีหลักฐานใหม่ พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของนายพวกเรา ก็ต้องตัดสินตามกฎหมายแล้ว ใครบอกว่าไม่มีหลักฐาน ใครบอกว่าไม่มีหลักฐาน ทั้งหมดนี้เป็นแผนการของพวกเขาทั้งสองคน นี่คือหลักฐาน คุณเป็นใครคุณมีสิทธิ์อะไรมาบอกว่าทั้งหมดนี่เป็นแผนการใช่พี่น้องนี่คือศาล คำพูดของนายต้องรับผิดชอบทางกฎหมายนะ ในเมื่อผมมาที่นี่ก็ต้องมีหลักฐานเพียงพอคุณหมายความว่าไงน้องชายเฉินฝานผมรู้ว่านายถูกใส่ร้ายน้องชาย ที่พูดมานี่เรื่องจริงเหรอผมมีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าพวกเขาสองคนจัดฉาก ใส่ร้ายเฉินฝาน เรื่องที่เฉินฝานลวนลามฉันเป็นเรื่องจริง คุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าผมจัดฉากใส่ร้ายเขาคุณใช่ไหมที่เฉินฝานจ้างมาให้มาให้การเท็จ หุบปากไปซะไอ้พวกหมาทั้งคู่ นางหนูน้อยแกกล้าดียังไงมาด่าพวกเราไม่ใช่แค่จะด่าพวกแกนะ ที่นี่คือศาลแกกล้าลงมือสิพี่คนแบบนี้ไม่คุ้มหรอก ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายตัดสินเถอะ ท่านประธาน ผมเคยเป็นช่างภาพ ชอบบันทึกภาพ ภาพส่วนตัวของคู่แต่งงานใหม่ ในวันแต่งงานของเฉินฝาน ผมสับคัดเอา แอบเข้าไปในห้องหอ และผมก็ได้พบกับความลับที่น่าตกใจ ความลับก็คือ เจียงถิงถิงกับฉินห้าว ร่วมกันวางแผนใส่ร้ายเฉินฝานทั้งหมด ดูท่าทางแล้ว เฉินฝานถูกใส่ร้ายจริงๆ ด้วย ถ้าเรื่องนี้เป็นจริง เจียงถิงถิงกับฉินห้าว มันเลวทรามมาก พูดจาเหลวไหลอะไรของแก ใช่เลย เห็นเห็นอยู่ว่าเขาข่มเหงถิงถิง ยังจะมาว่าพวกเราใส่ร้ายเขาอีก ระวังฉันฟ้องหมิ่นประมาทนะ ฉันไม่อยากจะ เรื่องนี้ต้องเปิดเผยให้คนรู้ ถึงยังไงฉันก็แอบดูมา แต่ฉันดูไลฟ์ของเจียงถิงถิง ทนไม่ไหวจริงๆ ฉันตั้งใจจะเปิดเผยความจริงเรื่องนี้ ให้ทุกคนได้เห็นกัน สองคนนี้ เป็นแก๊งหลอกแต่งงาน แก๊งหลอกแต่งงานอะไร อย่ามาพูดจาเหลวไหลนะ ฉันพูดจาเหลวไหลหรือเปล่า พวกเธอรู้ดีแก่ใจ เจ้าบ่าวเมาขนาดนี้ เดี๋ยวจะเข้าหอยังไงเนี่ย ถิงถิง ในที่สุดฉันก็ได้เห็น เธอใส่ชุดแต่งงานแล้ว คืนนี้เธอต้องปรนนิบัติฉันให้ดีๆ นะ ให้ฉันฟินไปเลย หายห่วงข้าเฮียเฮารับรองว่าเฮียต้องฟิน ว่ามาสิ ถ้าเขาตื่นขึ้นมาจะทำยังไง ไม่ต้องห่วง ฉันให้คนกรอกเหล้าเขาไปแล้ว ไม่มีทางตื่นหรอก แล้วเธอไม่คิดว่าแบบนี้มันเร้าใจกว่าเหรอ ถิงถิงเธอนี่ร้ายจริงๆ ถ้าเฉินฝานรู้ว่าฉันสวมเขา เขาคงแทบกระอักเลือดตาย ที่น่าโมโหกว่านั้นยังมีอีก หมายความว่าไง รอก่อนพรุ่งนี้เขาตื่น ฉันจะแจ้งความว่าเขาอนาจารฉัน ฉันก็จะมีไพ่ในมือ สินสอดสามแสน แถมยังทำให้เขาหมดตัวได้อีก รวมถึงบ้านหลังนี้ด้วย ก็จะเป็นของเราทั้งหมด ถึงตอนนั้นเราก็จะได้อยู่ด้วยกัน เป็นไง เธอร้ายจริงๆแต่ฉันชอบมากเลย ไอ้คู่เวร แย่มาก เจียงถิงถิง ตอนนี้หลักฐานชัดเจน เธอยังมีอะไรจะพูดอีกไหม จบแล้ว จบสิ้นแล้ว พวกหนูสองคน ทำไมต้องใส่ร้ายลูกชายฉันด้วย เฉินฝาน ผมผิดไปแล้ว คุณให้อภัยผมได้ไหม สายไปแล้ว ตอนที่คุณใส่ร้ายผม ชะตากรรมของคุณก็ถูกกำหนดไว้แล้ว ทุกอย่างเป็นเพราะฉินห้าวบังคับผม เห็นแก่ที่เราอยู่กันมาตั้งหลายปี เห็นแก่ความเป็นผัวเมียกัน ยกโทษให้ฉันเถอะนะ เฉินฝาน นาย ลองฟังตัวเองพูดหน่อยสิ ลูกสาวนายอายุแปดขวบแล้วนะ เขาบังคับนาย พูดออกมาได้ จะมีใครเชื่อไหม เฉินฝาน ผมผิดไปแล้ว ผมขอร้องปล่อยผมไปเถอะ แค่คุณยอมปล่อยผมไป จะให้ผมทำอะไรก็ได้ จะปล่อยคุณไปหรือไม่ ไม่ใช่ผมเป็นคนตัดสิน เจียงถิงถิง คุณสมคบกับฉินห้าว รวมถึงพ่อแม่ของคุณ ใส่ร้ายป้ายสีเฉินฝาน เพื่อที่จะหลอกแต่งงานเพื่อหวังทรัพย์ และยังปล่อยข่าวลือในโลกออนไลน์ ชี้นำประชาชน ทำร้ายครอบครัวเฉินฝาน และด่าทอเหยียดหยาม บัดนี้ศาลตัดสินให้จำคุกท่าน ยี่สิบ ปี ได้เกิดใหม่อีกครั้ง ก็จะไม่ให้เกิดเรื่องเศร้าซ้ำรอย ผู้กองหลี่ มาได้ยังไงครับ เฉินฝาน ผมขอโทษสำหรับคำพูดก่อนหน้านี้ที่พูดไปนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ มันผ่านไปแล้ว ไม่ทราบว่าผู้กองหลี่ สะดวกไหมครับ ถ้าสะดวก ไปทานข้าว เป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหม ฉลองหน่อย ฉลองอะไร ฉลอง ที่ผมได้เกิดใหม่